สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนานมากไม่ได้เล่นเกมนี้วันนี้ไปเล่นเกมฟี فا ยี่สิบฟี ف ยี่ แอปสตาเดียนะครับมือถือเล่นเลยภาษาอังกฤษ แัดไป EA Sports in the game โอเคเป็นเกมมือถือนะครับแอป Stardia นะครับ ทัวร์นาเมนต์กันมีนิวทัวร์นาเมนต์มีมถ้วยอเมริกาอาาจเนนติออสเตรเลียออสเตรียออเบเยียมบราซิลจีนเดนมาร์กอังกฤษ ไม่มีไทยลีกถ้าไม่มีไทยลีกเรากลับไปเล่นพี่เมียลีกเล่นทีมอะไรดีครับวันนี้เอเวอร์ตันนี่เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเอเวอร์ตัน ตต้งดูซิว่าอยู่ในโหมดโหมดใช้ได้เจอกับทีมอะไรครับวันนี้เจอกับทีมอาฟูลแลมนี่ทีมฟูลแลมรู้สึกจะมีดาวลุ่งไทยเล่นด้วยหรือเปล่า ชื่ออะไรนะเบนเดวิดอะไรนะไม่ใช่ใช่ไหมครับไม่แน่ใจเหมือนกันไปเล่นเลยไม่ต้องมีการวอร์มอัพครับเสียเวลานี่เปิดศึก a stadium that has a feel very much of its own. I'm talking, of course, of the I'm Derek Ray, joined here on the commentary box by Lee Dixon. And there are a few more enjoyable days on the football calendar than opening day in the Premier League. It is Fulham facing Everton. Well, thank you, Fulham, Fulham, Fulham. facing Everton. All that hard slog pre-season, all aimed for this game. First game of the season, all that preparation is for this. It's for this 90 uh, minutes. Focus on it. Get the is three points. Move on to the next one. Con con looking con forward to it. With. Number 15, Ruben. Loftus 10, 17. 17, And this Cavani is the team Fulham have selected. We could call it 4-5-1 Lee. Yeah, I really like this formation, Derek. 4-2-3-1, really. Two central midfield players supplying support. Two or three ahead of them, and then a lone striker with a number ten just behind him. And here's how Everton line up. ภ t พภาพมันไม่ค่อสวยมากเลยนะครับดูดมีการตระกเลยนะครับัสภาพสวยก็จริงแต่คน <Thank you. S 2> เล่นคนเล่นไม่ได้พัฒนาฝีมือเลยครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ฝึกปลือฝีมือเลยไม่ว่าวันนี้ จะโดนอีกสักเท่าไหร่เราไปติดตามกันเลยครับอ่ะกมอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าเพาเป็นคนเตะกอนไม่ได้เล่นนานจนส้องไปออกข้าง v e r t Lewin อ่นได้เลย l ลอ t เตอร์สชี This attack looks highly promising. Oh, it might be. Oh. oh, that's textbook goalkeeping. Well, he's given a corner, they referee. กลิ่นดีมันจะมีกล่นดีอยสกัดบอล ใ้ยเช็คลำหน้าเช็คลำหน้าเช็คลำหน้าเนี่ยแต่เไปก่อน o v the touch line for a throw in เขาได้ ถอยลงมาตั้งรับรู้สึกภาพรู้สึกภาพตัวผู้เล่นตัวเล็กลงมากสงสัยตับผิดครับวิ่งวิ่งวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าทันไหมไม่ทันวิ่งไหวิ่งไหมวิ่งไหมไม่ทันอีกโอยเขาได้บอลเอาและงานงานนี้ได้ไหมได้ไหมโอย นี้จะมุมกล้องใหม่ครับม,ม,มุมกล้องใหม่ดูดีขึ้นจะเห็นด้านข้างวิถีบอลจากด้านข้างกดเอดไปข้างหน้าเลยโอ้ยได้แค่นี้ออกไปด้านข้างก่อนจุกเยไปด้านข้างบกกลับมา,าให้ประตูหประตูเดี๋ยวประตูหน่นไปด้านข้าง Mina. The run starts for Lamine. Clean. Clean. It's with Alan. Oh, Hello again. Well-timed tackle and teammates to play it too. Lemina We could really get at oh, the Alan. opposition. There oh. it is! The first goal of the game oh, and the lead certainly yeah. doesn't Kira, flatter them. Good value for it. Number 19, เทอแทบเดียวเท่านั้นโอมม้มีการสัพท์ขาหลอกหนึ่งสองสามเข้ามุมเมื่อกี้วิ่งผิดที่ไม่ได้วิ่งไปสักัดตั้งแต่แรกคีท่ายี่ิบเ็นะครับจากมือถือนะครับแล้วก็ ท้ายจันัับไปจะได้แบบควบคุมได้แต่ยังไม่ได้ควบคุมเลยโดนบุกปุ๊บกลับมาปุ๊บคีนคี้ใครวะยุคูเรยุคูเล s อตติคอสยิเม,มาเมนากลับมาลอตติคอสอ ทีมอัตาไโอ้โหไม่ได้ใช้จอยตั้งนานบังคับไม่เป็นเลยจรบบสับจับจับจับนิ่งจับโอ้โหอหยจับ ระยะข้างประตูดีนะไม่เข้ากรอบเบอร์สิบครับถ้าจะจะวันจะโพสเทมอไม่ค่อยออกเลยทางหน้าได้ไหมเออ อย่าให้ไปอย่าให้ไปหลบโอ้ยดูลูกทุ่มลูกทุ่มยังไม่ถึงกับเตะมุมอืมตัวเล็กจับมองครับไม่เห็นเลยตัวบีตัวบี t เ a t

ไม่ได้โอ้โอไปสกัดทันเวลาพอดีเมื่อกี้อย่านวขอสนับภาพนี้ก่อนนี่เอาไปทำเป็นหน้าคอนเทนต์หน้าเตะมุมครับเราโดนฟูลแลมบุกหนักอยู่ตอนนี้เตรียมตัวกดดี คนดีหมอไปก่อนรถ no <end> ไม่ทันยังไงก็เลยออกไปก่อนโ oh. อกาวิ่งตามวิ่งไม่ทันเราวอาสวิ่งตามแลาวิ่งไม่ทันโดนไปแล้วตัวที่ส Well, here it is again. One You're, one You're trained from a young age to get in oh, those old oh, positions and never so in any yet. real have doubt finish around. that cool and composed. Well, let's have another view of that goal. สันับจอดภาพนี้ไว้ก่อนเราเริ่มใม่โอ้ไมคกูเนสโอ้ยโดนแย่งลูกอีกแล้วยังไม่หมดครึ่งแรกเลยวิ่งกลับมาเรวเนี่ย enjoy the ball enjoy the ball ส่งกลับไปกลับมานี่โอ้โห ไม่ได้เล่น2-3อาทิตย์นี้ไตไม่เป็นเลยโอ้ยโดนสะกัดอีกแล้วอ่าวิ่งกลับไปไหนแล้วเนี่ยวิ่งกลับไปไหนแล้วเนี่ยเรา well, ลุก p อมิสซิ่งเหรอลุก p อมิสซิ่งไหนดูสิโอ้โหโผล่ออกเฮ้ยอเอาละได้เวลาบุกแล้วบุกล้ บุกแล้วโอ้ย oh, oh, oh. โดนสกัดคู่ well, ลั่มสกัดได้พอดีเลยเดี๋ย yeah. วว่าพบพบพบโอ้โหจอเนี่ยเราไปทำเป็นหน้าปกยูทูบนี่จะได้เห็นความเท่ๆกดเอ็กซ์ไปเลย

โดนยิงประตูเอเวอร์ตันไปแล้วตั้งสองสามลูกกดเอ็ไปเลยกดเอ็กซไปข้างหน้าไว้ก่อนโอ้โหรดโอ้ยโดน่างอีกแล้วโอ้กองหลังทำงานหนักเลยงานนี้กองหลังทำงานหนักเลยโอ้โอ้โถโอ้โอโอ Not to be too about it, but this has been a struggle for him uh, up front. Don... Well, if you don't get back don't into this game, his chan. lack of real potency will be the key factor. Defenders uh, have marked him too again. easily. They've been comfortable with his game today. It's not been enough of a threat for me. Oh, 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 like the สงสัยต้องเล่นทุกวันแล้วเนี่ยรู้สึกคอนโทรลบอลไม่ค่อยเป็นเลยเฮ้ยยื้อย่างรึทำไรเนี่ยหมดเวลาครึ่งแรก อันนี้เป็นเกมมือถือนะครับเล่นเล่นจากมือถือสนุกดีครับอันนี้เป็นเกม FIFA ยีสิบนะครับใช้เครื่องเหมือนกับ Motorola ของ Android เนี่ยแหละครับแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมอะไรนะครับ s t a d i a เราก็สามารถที่จะเข้าไปในเหมือนกับเกมที่เขาวางขายเล่นให้เล่นบางเกมก็ราคาพอๆกันกับเกม p l a y s t a t i o n นะครับแต่ภาพที่ออกมามันก็สวยเหมือนกับเล่นเกมใหญ่เหมือนกันดูไม่ได้ซีลิสวขี้เหร่แต่างเลยนะครับบางทีเราเล่นเกม Is. More than the game, pay -pay the, the And the lead certainly doesn't flatter them. Good value for it. not well, he going to to Chance to cross. แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปไปปรับไปปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งมันมุมกล้องมันไกล,กลไ,ปไปทำให้นักฟุตบอลัตัวเล็กควบคุมยากก็ขอบคุณมากนะครับเข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวพบกันโอกาสต,ต่อไปนะครับชอ <And the S 1> บทีมไหนชอบทีมไหนให้เล่นบอกมานะครับเดี๋ยวจัดให้แต่ผมเล่นไม่เก่งน,นะครับ ก็เลยอยากจะให้เล่นเก่งกว่านี้แต่มันโอ้โหเกมนี้มันไม่ัมนไ่ง่ายเลยที่จะที่จะฝึกฝนให้มันชำนาญน,นะครับผมเล่นมาเป็นสองสามเดือนแล้วก็ได้ไม่ค่อยพัฒนาขึ้นเลยปรกอบกัไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ขอบคุณนะครับเข้ามารับชมพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าครึ่งหลังขออันนี้ไปนะครับเว้นไปเพราะว่ามุมกล้องมันไกลเกินไปการควบคุมยากมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับออถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับพุตบิ์ไทยแลนด์นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะครับก็ขอเอากำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ขอให้อ่า น้ำลดเร็วๆนะครับแล้วก็ขอให้อ่าอย่าให้เสียหายหนักมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ